สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม วิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้ เรามาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองค่ะ พระเจ้าอู่ทองทรงเป็นพระปฐมบรมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยา หรือเป็นกษัตริย์องค์แรกนะคะ อยู่ในราชวงศ์อู่ทอง ทรงครองราชย์เป็นระยะเวลา สิบเก้า ปี พระราชกรณียกิจของท่านนะคะมีหลายอย่างเช่น ในเรื่องของการสถาปนากรุงศรีอยุธยา พระองค์ทรงทำสงครามกับเขมร โดยพระองค์ทรงเจริญความสัมพันธไมตรีกับแคว้นต่างๆ และในด้านตรากฎหมายทรงตรากฎหมายขึ้นใช้เอง ทางด้านศาสนาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวัดต่างๆ เช่น วัดพุทธไทยสวรรค์ วัดป่าแก้ว และวัดพระราม ในด้านการค้าขายและความเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างประเทศ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นฝรั่งกับญี่ปุ่นยังไม่มีการค้าขายเข้ามา แต่จะไปค้าขายกับเมืองจีน แขก จาม ชวา มาลายู ตลอดจนอินเดีย ทำให้การค้าขายในสมัยอยุธยาเจริญรุ่งเรืองมาก กล่าวโดยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ พระราชกรณียกิจของพระเจ้าอู่ทอง มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ด้าน คือ ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มีการจัดระเบียบการปกครองแบบจตุสดม มีการค้าขายและขยายอำนาจไปยังอาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรเขมร มีการติดต่อค้าขายกับจีน ให้นักเรียนทำใบงานตามที่นักเรียนได้รับไปนะคะ โดยทำเป็น mind mapping ทำลงในใบงานได้เลย ส่วนใครที่ไม่ได้รับใบงานก็ให้ทำลงในสมุดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ